Cover Dver.
สวัสดีครับผม
สวัสดี ครับผม
สวัสดีเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับผม
Cover
ดีเวอร์ครับผม
ดีเวอร์
ทำอะไรกันอะ
ครับผมเอ้ยนี่มัน
วันนี้พวกเราเป็นอะไรกันหรอ
วันนี้มันอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่ไง
เฮ้ยใครว่า
ถูก
เนี่ยเพิ่ง
ไงวะพี่กิ่ง
ว่าไงตัง
ผ่านสงกรานต์มา2 วันเองอ่ะถ้าบ้านพี่แถวนี้เขาเรียกวันไหล
เออ
นายเล่นไหนวะ
เอ้ยเราเล่นพัทยา
หรอเอ้ย
เล่นพัทยา
จริงเหรอเราแถวพระประแดงว่ะ
ใช่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนดูเขาฟังเรารู้เรื่องเปล่าวะน่าจะไม่
เอ้ย กลับมาสู่โหมดเดิมก่อนดีกว่า
โอเค
กลับมา
ครับผมคือวันนี้เนี่ยพูดถึงเทศกาลสงกรานต์
วันนี้เนี่ย
ครับ
เวลานึกถึงสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยเวลาเล่นน้ำมันต้องมีเพลง
อ๋อ
แล้วเพลงที่เล่นน้ำมันต้องเป็นดนตรีประมาณนี้แบบ
วันนี้
พี่กิ่ง
เป็นวันสงกร
จุกกรูจุ
พี่
า
ก
กิ่ง
นต์นะฮะ
กรี
อันนี้คือมันไหม
เอ้า
ผมได้กินน้ำอบลอยมาแล้วนะพี่กิ่ง
อยากจะเอามะลิปาหน้า
น้ำอบมา
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
ครับผมนี่ดนตรีมันเป็นแบบนี้
เป็นยังไงจ๊ะ
นี่เดี๋ยวขอดนตรีหน่อยครับดนตรีขอ sample หน่อย คุณลองคิดดูสภาพจินตนาการไปรถกระบะวิ่งมาคน
โอ้
เต็มเลยคนเต็มเลยแล้วตอนนี้นะครับคนกำลังฉีดน้ำอยู่
อย่าปะแป้งนะคะอย่าปะแป้งค่ะ
อย่าปะแป้งแล้วก็มีกลิ่นน้ำอบลอยมากลิ่นน้ำอบลอยมาแล้วก็มีสปริงเกอร์ฉีดน้ำฟูๆฉีด
ฝรั่งเฮ้ย
นี่แหละคือเพลงสงกรานต์ที่ไม่พูดถึง
โอ้โ
เฮ้ย
อ่าฮะแล้ววันนี้
ห
cover ดีเว่อร์ของเราธรรมดาไหม
เฮ้ยตั้งรถออกแล้วเร็วรีบไป
เอ้ยเดี๋ยวดิ
พี่กิ่งดู happy ที่สุดเลยตอนนี้
ฉีด คนกำลังฉีดน้ำอยู่
อย่าปะแป้งนะคะอย่าปะแป้งค่ะ
อย่าปะแป้ง
ฮะ
ดูทรงนี้มีรอยท่อไหม
คือ
อยากรู้
ไปเอาแผลเป็นออกหมดแล้ว
คือดนตรีแบบนี้เนี่ยเห็นนะว่าแทบจะทุกเพลงทั่วประเทศไทยมันสามารถอยู่ในดนตรีแบบนี้ได้หมดเลย
อืม
เออ
จริงเหรอ
เขาเอามารีมิกซ์ใหม่แล้วคือแบบมันมากยิ่งเพลงฮิตๆเวลาเราเล่นสงกรานต์ไปแล้วเพลงฮิตๆลอยมาแล้วจังหวะแบบนี้นะโอ้ยสาดลืมเลยอ่ะเต้น
อ๋อมันสามารถ
เออจริง
ลืม
จริง
จริง
สวมแทรกเข้าไปได้
ถูกต้อง
จริงๆเพลงฮิตช่วงนี้เพลงอะไร
โหมีเพลงเดียวแหละพี่ตอนนี้ฮิต
หนึ่งสองสาม
เอาเลยเหรอ
อ่า
เอาเลยไหม
เออ
ขอดนตรีมาก่อน
ให้คุณก่อนเอาดนตรี
เออเออเออ
เอามาใส่ในดนตรีแบบนี้นะ
ได้ เดี๋ยวผมจัดเพลงฮิตให้เลย
โอเค
เป็นดีเจดิ
ดีเจนี่ สงกรานต์พระประแดงปีนี้นะครับผมขอส่งหน้าที่ให้กับ
Ready ready หรือยัง ready ไหม ready แล้ว music มาเลย
ยายา
ดีเจตั้มครับผม
เฮ้ย จะน้องกิ๊กก็น่ารักจะน้องตาก็ถูกใจ
น้องเก่งส่งเสียงได้แล้ว
นะอุ้ยก็บอกไว้ยังเงาใจมันนานนะ
น้องกุ๊กน้องกุ๊ก
และน้องแม่ถึงตาหวานคงต้องการอยากรู้จัก
หากใครอยากรู้จักน้องแนทนะครับผมส่งเสียงเข้ามาเลยนะฮะ
ฉันนั้นไม่ตอบรับเพราะแค่รอเธอคนเดียว
อย่ากักอย่ากัก
มา
นะเฮ้ย
อย่ากัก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 
เธอเริ่มคิดอยากลองฉันเริ่ม
เย้
เอ๊ะ
ถูกใจที่เธอนั้นก่อนใครรักที่ได้จอกจองจองเจ้าของมันยังดีลองจะมีเจ้าของไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไป
เอ๊ะ
อย่าสาดแรงค่ะอย่าสาดแรง
ใจแค่ห่วงใยไม่อยาก มันลังอย่าหาว่าฉันใจ รัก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 สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป
เอ๊ะ ซ้ายก่อนซ้าย
ไป พอไหม
น้องเสื้อขาวฝั่งซ้ายมือตอนนี้ฮอตมาก
ไหน
สาดกันใหญ่เลย
ให้ไหนวะกิ่ง
ตรงนั้นน่ะตามนายดูด้วย
เฮ้ยรู้แล้วทำไมสงกรานต์มีเรื่องกัน
อย่างนี้แหละเพลงนี้เนี่ยดนตรีใช่แต่เนื้อเพลงเนี่ยมันทำให้คนเล่นดนตรีมันยังไงนะ
มันทำให้คนเล่นน้ำมันยังไงต้องบอกเลยว่าการที่ไปเล่นสงกรานต์เนี่ยบางทีเราไม่รู้จักใครหลายๆคน จะไปเราต้องไปเจอน้องกิ๊กก็น่ารัก น้องตั๊กก็ถูกใจ มีหลายน้องมาก
น้องนู่นน้องนี่ก็เอามาลอง
ใช่
น้องปุ๊กน้องแหววน้องอะไรบ้าง
ได้หมดได้หมดเอามารีมิกได้เพลงเขาดีเพลงเขาดีเพลงเขาดีต้องให้เขาเพลงนี้จริง
เห็นได้เลยว่าโอ้โหเพลงนะเอามาทำมันจริงๆ
มัน
และเพลงนี้มันมันมากๆแต่ว่าวันนี้วันพุธมีกลุ่มที่มันเหมือนกันไม่แพ้เราแน่นอน
ใคร
Show Girls Show Girls รับรองว่าช่วงหน้า
ทำไม
พีค
ยังไง
พีคแน่นอน Show Girls Show Girl มารอเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเขาจะมา cover อะไรครับ
คือเขาก็ไม่ทิ้งเทรนด์แบบเรานะเขาก็ไหลเหมือนกัน
ไหลไหล
พระประแดงเหมือนกัน
ยังอยู่กับสงกรานต์เหมือนกัน
สงกรานต์แบบนี้เหมือนกัน
เห็นสาว
เรียกว่าเดี๋ยวคอยดูนะมีมาหมดรถกระบงรถกระบะ
เขาจะขึ้น10 ล้อเล่นไหม
โอ้โหต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
ท้องลูกก็ควรอยู่บ้านไหมสงกรานต์ไม่ต้องมาเล่นไหมถามเลย
แล้วมีตะกายขึ้นกระบะด้วยนะ
ตะกายไม่กลัวแท้งเลยนะ พูดเลยแล้วตัวบนไงตัวบนบอกอย่าสตาร์ทแรงตอนหลังเริ่มเหนื่อยไง
เริ่มหอบเริ่มหอบ
พี่สงสัยมากแบตเตอรี่รั่วไงมันเต้นเหมือนไฟช็อตอะ
ไฟช็อต
แล้วก็โดนสาดน้ำเข้ามาอย่างนี้เหรอ
แต่ถูกจริตพี่กิ่งมากเลยนะ
แต่ยังจำได้ไหมว่า Showgirl Showgirl เนี่ยเขาก็เคย cover เพลงช้าๆซึ้งๆเหมือนกัน พี่นิวพี่จิ๋ม ฉันก็รักของฉัน
อันนั้นเขามีอาบเหมือนกันนะอาบคาราไม
จริงๆคือไม่ใช่เขาจะแค่มาแบบเต้นเต้นสนุกสนานอย่างเดียวซึ้งก็เป็น แต่ว่าศิลปินที่น่ารักของเราน้องโดมจารุวัฒน์นะคะโอ้โหวันนั้นเนี่ยถ้ายังจำได้ กลับมาสนุกกันต่อกับพวกเราทั้ง4คน
ครับผม
โดมรังสิต
ครับผม
ตั้มพระรามเก้ากิ่งนวมินทร์
ดีว่ะ
ดิวเพชรบุรี
พระรามเก้าเนี่ย พระรามเก้าเนี่ยคือแบบพระรามเก้าคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
มีฐานสักอันหนึ่ง เรามาสนุกกันต่อดีกว่าเพราะเราอยู่กับช่วงเทศกาลสงกรานต์
โอเค ได้
ทุกย่านทุกฝั่งทุกสาขาทุกเขตต้องมีสาดน้ำแล้วก็เต้นกัน
ครับ
พี่ดิวเลยพี่ดิว
พี่เหรอ
อยากเป็นดีเจเขาบ้าง
ได้เดี๋ยวดีเจสไปดิวบังเกอร์
โอเค
จะมาจัดให้
ได้เป็นสไปดิวบังเกอร์
ขอเชิญตรงกลาง
กลางเลยเหรอ
ตรงกลางเลยพี่
เอาเลยพี่เอาเลย
ต้องใหญ่การเป็นดีเจ
น้ำได้ไหม
ช่วยเห็นใจกันบ้างขอให้ช่วยหลีกทางคนกำลังลอยกระทง อย่าให้เป็นอย่างนั้นวันบุญไม่ส่งความจะลอยกระทงในวันสงกราน
ตอน
คนเดียว
โอ้ดีเจของเรามันมากเลยครับ
โอ้ย
พี่ดิวคือแบบว่าลอยกระทงวันสงกรานต์เหรอ
ใช่
นี่ไงดี
เพราะว่าลอยกระทงวันสงกรานต์เนี่ยมันทำให้เราได้บุญด้วย มันเป็นการทำที่ลำบากการทำบุญที่ลำบาก
แล้วแต่ดีเจเลยครับผม
ลำบากมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราได้บุญอย่างสูงแต่หยุดเต้นไหม
หยุด
เดี๋ยวพอเหอะ
พอก่อนพอก่อน
โอเค
ดีเจ อะไรเนี่ยชวนคุณผู้ฟังมาลอยกระทงในวันสงกรานต์อะไรเนี่ย
ไม่มันเป็นเพลง
เพลงเมื่อก่อนดังมากนะลอยกระทงวันสงกรานต์ของพี่อั๋นอมรินทร์นิติพลไง
อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้าง ขอให้ช่วยหลีกทางคนกำลังลอยกระทง
หลับดิหลับดิ
ว่าเอาเพลงช้ามาทำก็ได้ใส่ใจก็ dance ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ง้างไว้แล้วว่าจะได้เจอใครเมื่อกี้บอกไว้
Sugar Sugar
ถูกต้องเขาจะมาเดี๋ยวไปเจอแน่นอน มาเจอพริตตี้ของผม
ผมลุ้นมากเนี่ย
มาราน่าท่าพระของผมจะพีคขนาดไหนไปเจอพวกเขาเลยครับ Show Girls Show Girl ครับ
นะคะโอ้โหวันนั้นเนี่ยถ้ายังจำกันได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ใช่
ก็ได้ทำอะไรต่างๆที่ไม่ถนัด
ถูกต้องครับ
อย่างเช่นการร้องเพลงเรเก้
ผมชอบเที่ยวมันผิดหรือไงผมรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีอันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่ก็ถึงที่เฮเฮเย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 
เย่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 
เฮเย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 
เย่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 
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
สกาเลเก้ไม่เคย
ไม่เคยนะแต่วันนี้
เมื่อกี้เนี้ยดูถนัด
เอาเหรอ
สาบานว่าไม่เคยสาบานว่าไม่เคย
ดูคล่อง
เก็บมือก่อนเก็บมือ
แต่วันนี้
ครับ
พี่ขอเลย
ขออะไรครับ
ให้น้องได้ทำอีกหนึ่งอย่างให้กับคุณผู้ชมได้ปลื้มปิ่มอาจจะเป็นสิ่งที่น้องไม่ถนัดเช่นเดียวกัน
ไม่ถนัด
เราอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ fever
ครับ
น้องต้องเป็นดีเจพี่สักวันหนึ่ง
จะให้เขาทำสิ่งที่ไม่ถนัด
ใช่
กินเหรอ
อันนั้นเรียกว่า
อันนั้นเนี่ยช่ำชอง
อ๋อช่ำชอง
เป็นดีเจสักหน่อยไหมเรามาแบบ
ได้
นี่ผ่านมา2เพลงแล้วนะอย่าให้แพ้นะ
ได้สบายมาก
พูดเลยพูดเลยอยากฟังเพลงอะไร
เอาไป
อ่ะเชิญได้
ของตี
ยกซีนให้เขา
เดี๋ยว warm ร่างกายก่อนนะ
ได้ warm ยังไง warm ตามต้อง warm ตามป่ะ
warm ตาม warm ตาม
warm ตาม
warm ตามดนตรีมาครับดนตรี เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้อยากจะทำดูมาบอกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ฉันยอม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 
ยา
เฮ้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 
เดี๋ยว
ดีเจอยู่นี่
ดีเจ ดีเจอยู่ดี
ครับ สนุกอ่ะ
ขออย่ามอง
ที่ว่า
เนี่ยปวด
ของวิกบอก
ที่ว่าเราก็เยอะแต่แล้วแหละจริง
เต้นสะบันเด้าเสื่อม
แล้วทำไมถึงแบบว่า
เพลงนี้
ฉันไม่ถนัดไม่ใช่หรอดูคล่องแคล่วนะ
ไม่เรา adapt ตัวเองให้เข้ากับเทศกาล มันเป็นช่วงสงกรานต์ที่แบบทุกคนต้องสนุกสนานเราต้อง adapt ตัวเองให้มันสนุกสนาน
และคือต้องเต้นท่านี้นะ
ถูก
คนเยอะๆแน่นๆใช่เหรอพี่
เบียดเบียดกัน
ใช่เหรอวะ
ไม่เวลาเรา
เดี๋ยวก่อนดูจัดงานสมรสหมู่ได้อะ คือแบบ
พูดจริงเลยว่าโดมเอาดีทางด้านนี้ได้
จริงเหรอพี่
เพื่อสุขภาพ2 อาทิตย์หายเลย
เฮ้ยได้เลยนะพี่
เฮ้ย
งั้นเราเจอทางสว่างนะครับ เราเจอทางแล้ว
น่าสนใจนะ
แต่กินเท่าเดิมได้ไหมอะ
ได้
แล้วแต่แล้วกัน
เอาแล้วก็ออกกำลังกาย
ถ้ากินเท่าเดิมแล้วไปเต้นอย่างเงี้ยกลัวจะอ้วก
โอ้ยพวกเราครับ Cover Diver
ใช่ครับ
จะบอกว่าตอนนี้ยังขาดอีกหนึ่งคน เรียกได้ว่าเราขอยกให้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการกระบะซิ่ง หญิงกิ่งนวมินทร์
หญิงจริงเลยว่ามี
ถูก
เรียกว่าเป็นเจ้าแม่สงกรานต์
ถูกต้อง
ไม่ใช่นางนพมาศ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นางสงกรานต์
ไม่ใช่
นางเต้นอยู่ท้ายกระบะ เอาหรือยัง
เจ้าหญิงสแกนของเราเนี่ยมา
เจ้าหญิงวงการกระบะซิ่งมา
เอาอย่างนี้คือเห็นทุกคนเนี่ยก็มีเพลงตรงเพลงเต้นเพลง dance เดินไปแล้ว แต่สำหรับกิ่งเองเนี่ยคือกิ่งขอเลือกที่จะเป็นแบบสาวหวานๆสวยๆเพลงช้าๆ
อาจจะเต้นยังไง
เพลงช้ามันจะ mix ได้เหรอ
เดี๋ยวลองดู
มันไม่เข้าอ่ะกิ่ง
อ่ะทุกคนพร้อมเลยละกันแอนแอน
แต่เดี๋ยวถ้าเป็นผู้ชายถีบไปแล้ว
มา
อ่ะ music ตอนนี้หนุ่มสาวว่าไงอีกสักรอบนึงยังไหว
เขาเพียงแค่ขยับเบาๆคือเขาได้อะ
มามา
รบกวนน้องเกงเขียวถอดหมวกกันน็อกด้วยครับผม
ครับผม ไม่ใช่หมวกกันน็อก
เอา one เอา two เอา one two three มีรัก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 ไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาแค่แต่
โอ้โหนึกภาพออกเลย
ดีกับฉันไม่รัก ไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใจฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจใจใจยังอ่อนแอ ไม่รัก อายไม่รู้อายไม่รู้
รู้สึกเลยนะ โอ้โหตั้งแต่เริ่มแล้วเหรอ
คือ
นี่กำลังจะแซวน้องกระบะ
คือ ผมติดตามพี่กิ่งมานานมาก
มาก
ค่ะ
เห็นพี่กิ่งในลุคแบบว่าเล่นอูคูเลเล่
เช้าก็โทรมาจนเธอเป็นเหมือนนาฬิกาที่คอยปลุก พอตกบ่ายสองก็โทรมาดูหนังเรื่องไหนก็ยังมาเล่าให้ฟัง
ศรัทธาในตัวพี่กิ่งมาก
ถูกต้องไม่คิดเลย
ผมเสื่อมศรัทธาวันเนี้ย
วันนี้จะได้มาเจอภาพแบบนี้ ไม่คิดเลยจริง
ทำไมพวกเธอไม่ชอบกันเหรอไม่รัก ไม่รักไม่รัก
บอกขอบอกว่ารักเลยดีกว่ากิ่ง
ต้องบอกเลยว่าขอเสียงปรบมือให้กิ่งสแกน
มันเป็นเรื่องน่าภูมิใจตรงไหนวะ
เย้
เพราะฉัน
เหมาะสม
ต้องเป็นราชินีที่ขึ้นแห่ขึ้นกระบะไปแล้วทุกคนก็สาดน้ำเข้ามาต้องภูมิใจใช่ไหม
อันนี้ไงเขามีเทศกาลแห่นางแมวนี่แห่นางกิ่งเนี่ย ได้อยู่
ถือว่าดี หลายคนดูไปแล้วเอาไปเป็นไอเดียได้
ถูก
นี่ยังเหลือวันไหลอีกนะครับผม 18 19 20 อะไรเนี่ยต่อไปเนี่ยไปยังไปเล่นกันได้อยู่ เอาท่าพวกเราไปได้ เอาเพลงพวกเราไปรีมิกได้
ได้
ถึงปีนี้จะไม่ทันปีหน้าก็ยังได้อยู่
ได้ตลอด
แนวนี้พูดเลยไม่มีตกเกณฑ์
ถูกต้อง
แต่ว่าเวลาเล่นสงกรานต์ต้องเล่นกันอย่างถูกต้องตามประเพณี
มีอยู่เรื่องหนึ่งสำคัญมากๆแอลกอฮอล์
อะไรครับ
เพราะว่าจริงๆ แล้วเวลาแบบมันตีคู่มาเลยอะเรื่องเทศกาลปั๊บเวลาแบบคนไทยสนุกสนานก็จะแบบมีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้อง
จริงๆ
ต้องระวังนะ
ความสนุกสนานไม่จำเป็นต้องพึ่งแอลกอฮอล์นะ
ถูก
เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้พึ่งนะพูดเลย
บอกมาคืนนี้
คืนนี้
อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ ไม่ได้แต่สักนิดเดียว
เพราะอะไรแสงไฟ เสียงเพลงจึงจะจึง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 
เนี่ยคือ
ดูเมาดิบดูเมาดิบ
ดูเมาดิบ
มาก
คือมันจะได้ปลอดภัยไง
ใช่
คือมันจะได้อยู่ยาวทั้งคืนบางทีแบบว่าเสียบแอลกอฮอล์เข้าไปกินเข้าไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหลับแล้ว
หลับ
เดี๋ยวไปแล้วไม่ได้
ตกรถได้นะ
เอ ออันตราย
คือลดแอลกอฮอล์อย่างนี้ดีลดแอลกอฮอล์ในการดื่มแล้ว มันสามารถลดแอลกอฮอล์ที่ไว้สำหรับทาแผลแล้วเวลาแบบประสบอุบัติเหตุด้วยประสบอุบัติเหตุเงี้ยแบบหัวตุ้มหัวแตกรถชนรถคว่ำ
ไม่คุ้มกัน
ต้องใช้แอลกอฮอล์ล้างอีกเปลืองแอลกอฮอล์
ถู
ทุกอย่าง
ต้องถูกต้องแล้วก็
ทุก
เออ
เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลที่เราต้องกลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ครับ
ที่ผ่านมาใครยังไม่ได้รดถือโอกาสวันไหลก็ได้ กลับไปรดน้ำดำหัวท่านไปขอพรท่านเพราะว่าพรจากพ่อแม่เป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว
ใช่แล้ว
ที่สุดพูดเลย
ค่ะถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยดีๆนะ กับเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ครับผมก็วันนี้หมดเวลาแล้ว
จ้ะ
เจอเราได้ใหม่นะครับทั้ง 4 คนในการ Cover d i v e r นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ7โมงเช้าถึง8โมงเช้าแล้วก็บ่าย3ถึง4โมงเย็นทางช่อง Acts Channel ช่องนี้นะจ๊ะ
ครับผม
เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเป็นก่อน remix remix remix
ไม่รักไม่รักไม่รัก
เธอเริ่มคิดอยากลองชักความถูกใจ
บอกมาคืนนี้
ก่อนใคร
อยากได้กี่ครั้ง
รักให้รีบลอง
อยากจะน้ำได้ไหมช่วยกันใจกันบ้างขอให้ช่วยเหลือคนกำลังลอยกระทง
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ
ในวันสงกรานต์
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง
อย่าอย่า